ฝันดีอยู่บ่ บอกในใด
บ่ได้ผ่านได้ว่าคืนนอนคืนแรกก็มันฮ้อน
ฮะ
คืนนอนคืนแรกก็ฮ้อนอันนี้บ่ได้ผ่าน
ฮ้อน
โดย
คำว่าฮ้อนคือบ่ปานใดแท้นี่เนาะ
อัน เออใบแต่ตอนน่ะพุ่นแหละ
มัน ฮะ
ไปแต่ตอนน่ะพูด
ใบหยังนี่น่ะ
<laughs> อย่าไปอัดคิด
เอา ช่างว่าแท้นี่
ไม่อาโกแต่ตอนน่ะพูดไม่อาโกแต่ตอนน่ะพูดนี่
ฮะ ไปเอาโกเกี่ยวกับหยังนี่เนาะ
อ้าวตอน เฮาถือผ้านี่
เออใบเอาโก
โดย
ใช้เบิ่งในกว่าน่ะ
บ่บ่เบิ่งก็ยะ
เอ้า <laughs> อายเว้นบ่นี่
บ่เบิ่ง บ่เบิ่งก็ยะ
เข้านี่จักหน่อย อ๋อมือหุบเลยบ่นี่
โดย
แท้นี่เนาะบ่ได้มีอันตักบ่
อือน่ะ
บัดนี้พี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมา พบพ่อกันคือเก่าเด้อเนาะกับทางพ่อน้องเปลวพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง น้องตาเนาะ มาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเนาะ นอนเฮือนซาน หลังใหม่ฝันดีบ่พี่น้องเอ้ย เนาะพอดีบ่เสียงก็บ่น ลงไปเพิ่นแหละทางเฮือนน้องปลา บ่ได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นนานแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นก็ ว่าสิถามทาง พ่อตู้มีตู้เล่าเนี่ยเนาะหรือว่าทางน้องเพิ่นนำ ว่ามื้อใดนั่นก็เนาะสิได้ขึ้นบ้านขึ้นซ่านนั่นแป้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาถามเนาะ ถ้าขึ้นก็สิได้แจ้งบอกทางผู้ใหญ่เพิ่นว่า ซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรหรือว่าเป็น พวกหมอนพวกมุ้งนี่แหละพี่น้องเนาะ เครื่องของเกี่ยวกับขึ้นเฮือนซ่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลงไปรถบ่พบบ่พ้อพี่น้องเอ้ยเฮือนซ่าน เงียบเหงามิดช่อยม้อยอยู่เนาะ ก็เลยกลับมาพี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ ป๊าพี่น้องยังบ่ทันได้หยุดในการต่อเติมได้นี่เนาะขึ้นเฮือนซานแล้วแล้วก็ ไปเนาะลมเย็นจ้อยๆแท้นี่ฟ้าฝนก็สิตกเด้นี่เนาะ มันมิดเป็นพลอยลงมาเลย อ๋อโธ่แท้นี่เนาะ ใส่ไม้ละแนงคักเลยเนาะนี่ อ่ะสบายดีทางช้างนุ่มเนาะ ใช้
โอ้
คือมืดแท้นี่ อ้าว
สบายดีเด้อ
ใช้นี่คือว่าแล้วเนาะเฮือนใหม่ครับอยู่นี่มันก็นอนอยู่นี่ก็คักอยู่ดอกเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเดี๋ยวลูกเรานี่แหละนี่เนาะโพดโพ ตั้งคึกดีดอก อุ้มทุ่มเว้อ อ้าวโธ่
โดย
เอาเนาะเป็นนี่ใดเนาะ นอน ฝันดีอยู่บ่ บอกนี่ได้
บ่ได้ผ่านได้ว่าเขานอนคืนแรกก็มันฮ้อน
ฮะ
คืนนอนคืนแรกก็ฮ้อนอันนี้บ่ได้ผ่าน
ฮ้อน
โดย
ก็ว่าฮ้อนคือบ่ปานใดเด้นี่เนาะ
อัน คืนนอนครบ 3คืนแหละมื้อแลงก็พาเดียวลงนอนพี่แหละ
โอ้ โดยอ่ะ
มันฮ้อน
อัน ครบ3เลยเนาะ
โดย
มื้อนี้มื้อ4บ่
แม่น
ว่าแล้วเนาะ
ฮ้อนแฮงอีหลีหว่า
แล้วนี่เนาะนอนเฮือนใหม่วันฮ้อน สร้างว่าแท้นี่บ่ บ่แล้วมันยังเป็นปูนเป็นหยังอยู่เนาะมันยังบ่นั่น
โดย
เนาะ
อยากนอน
อยากนอนเนาะ
เนาะ
โอ้มีหยังนี่
เออใบแต่ตอนนั้นพู้นแหละ <laughs> ไปแต่ตอนนั้นพูด
ฮะ ใบหยังนี่นะ
<laughs> อย่าไปอัดคลิป
เอา ช่างว่าแท้นี่
ไม่อาโกแต่ตอนนั้นพูด
ฮะ
<laughs> ไม่อาโกแต่ตอนนั้นพูดนี่
ไปเอาโกเกี่ยวกับหยังนี่เนาะ
อ้าวตอน เฮาถือผ้านี่
ใบเอาโก
โดย
ใช้เบิ่งในกว่านะ
บ่บ่เบิ่งก็ยา
เอ้า <laughs> อายเว้นบ่นี่
บ่เบิ่ง บ่เบิ่งก็ยา
<laughs> โอ้ยบ่ได้จับมาแล้วบ่ได้เบิ่งครับเราบ่ยะไปนำมือเลย
บ่เบิ่งก็ยา
โอ้ ยเนาะ เอาบ่เป็นหยังซะเนาะ มาเบิ่งทางนี้
ปูน
ทาสีแหละนี่เนาะ ใครอยู่เนาะเฮ็ดซอยกัน
เพิ่นทาสีแล้วบัด
ทาสี ตัวนี้เป็นห้องพื้นได้ทางบ่นุ่มนี่เนาะ
แม่น
โอ้ สีจริงนี่มันสีนี่บ่ สีเดียวกันกับเพื่อนใหญ่นี่แหละเนาะ
โดยอะ
อัน สีหยังอันนี้นะ
ตัวนี้ฮะ นี่ตัวที่เท่าอ่อนวะ
เทาบ่เทาอ่อนบ่คือเทาแก่
เท่าอมผ้า
เทาเข้มได้เพิ่นห้องนี่เนาะ
ใช่เนาะ
เอาเนาะ ซอยกัน ทั้งช่างนี่ก็ โอ้เข่านี่ยังบ่ทันชุกบ่นี่เนาะ
ใกล้แล้วได้เพิ่น
เก็บตกแล้วมื้อนี้เลยบ่นี่ โอ้เอาซะเนาะ <laughs>
เพิ่นยังให้แล้วผู้นี้เด้
เอาต้องเบิ่งเลยตอนนี้ก็เที่ยงเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวอีกแค่5 ชั่วโมงบ่ อันทางสร้างนี่เพิ่นมารถจักรเองเลยบ่นี่นะ
มารถจักร
โอ้ โอ้หมกเกือบ 70-80 กิโลพุ่นเนาะ เอาเรื่องอยู่แล้วรถจักรนี่ก็ฮ้อนบูบูอยู่แล้วเจ้า
เออ
ขี่รถจักรมาเองเลยเนาะแต่ก่อนหน้าคือว่าทางบ่ต้าเพิ่นมาส่งเลยเนาะ
ได้มา
เนาะ คือว่าแล้วเนาะมันเวียกทางครอบครัวเพิ่นอีกเนาะเพื่อเพิ่นสิมาส่งมันบัด มันจะสายแน่ๆเนาะมาเองดีกว่า เนาะ โอ้ ใช้ซอกเบิ่งทางนี้แน่
โดย
หยิบเล็กรับมา
ตัวแรกนี่บ่
โอ้ จะปั้นอันนี้เนาะ
อ่ะ
มันเต็ม
โอ้ โดยเอ้ยแม่นละเฮามาผู้เดียว ออกมาแล้วส่งทั้งสองสาวเพิ่นก็ออกมาเลย โอ้ไม่ละแนงนี่เนาะคักโดะนี่
โดย สีบ่พอ
สีเนาะขาดสี
พอไหมพอเลยบ้ากันนะ
อันนี้ก็ไม่บ่พอบ่นี่ก็
แม่นอะ
ปล่อยแบบนี้รถไปยัง <laughs> มันยังแปลกหมู่เนี่ย
จำแปลกหูแปลกตาดิ
เออ
เหมือนกันกับ หากระปาดหากระ
ใครอยู่ทางสีนี่คันว่านั่นก็ ทั้งบ่นุ่มเพิ่นท่าปิ่นอยู่เนาะนี่กบ
โดย
เก็บตกน้ำกันอีกเทื่อนึง อ๋อ โอ้ว้าเคาน์เตอร์เนาะแท้นี่บ่ อันนี้วางแบบนี้ด้วยเนาะบ่ได้มีอ่างน้ำอ่างหยังเนาะ โอ้ยลืมไปเรียบร้อย เอาโคนโตนนี่จะบ่มีเชื้อ โอ้เนาะไผซะนะ น้องหมูบ่
ลูกโม
มาแต่ตลาดบ่เนาะ
มาแต่ตลาด
โอ้ยมือก่อน มาแต่พุ่นว่าตลาดดงเห็นพุ่นบ่
แม่นอะ
โอ้ได้หยังได้กินนี่เนาะ
บ่ยินดอก
ฮัลโหล ว่าบ่ได้ยินชับเนาะ
เพิ่นบ่ยิน
ว่าแล้วมันไกลพี่น้องมันลมเนี่ย นอน3คืนซุมื้อน่ะฮ้อนซุมื้อบ่
โดยเมื่อคืนนี่ก็ ผู้ปรินเฮือนน้องโมอุ้มลูกปรินผู้ดึกพากันมา นอน
เนาะ อากาศก็ร้อนแน่คือว่าแหละ
นอนครบ3คืนว่ามื้อแลงแล้วก็ลงมานอนกระต๊อบพี่
เปิดหน้าต่างไว้ตอนเว้นก็
โดย
อย่าว่ามันอากาศมันเข้านี่จักหน่อย อ๋อมือหุบเลยบ่นี่
โดย
แท้เนาะบ่ได้มีอันตักบ่
เนี่ย
เนาะสำหรับทางอันต่อเติมนี่จบจากตัวนี้ก็แม่นเบิดแล้วบ่นี่เนาะ
โดย
สร้างเพิ่นก็เร่งอยู่มื้อนี้เนาะ
แม่น เพิ่นก็เร่งอยากให้แล้วมื้อนี้เพิ่นน่ะ
เร่งอยู่ นั่นแหละ ลงไปนี่กันเนาะ
ฮุบก็บ่หมดหล่นคุมื้อ
กุ้งเป็นบ่
โดย
ชื่อว่าเป็นหากบ่มีฮอดมากบ่
แม่นน่ะ
ชมชื่อแน่ใครเนาะ
โดย
มีแต่ใบซื่อๆ
ใบบ่มีหมาก
โธ่มันยังนี่ปิ้งยังนี่นะ
ปิ้ง ไก่สร้างเพิ่นซื้อมา
อ๋อ สร้างมันซื้อมาแต่บ้านพุ่นบ่
โดย
อ้ายเนาะคือว่าเย็นอยู่ได้นี่พี่น้องเนาะ อันทางน้องต้าบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังบ่ซะทาง เฒ่าแม่พุ่นแล้วเบิดแล้วบ่ทางเจ้า
ยังอ้ายเพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยว ข้าวยังบ่สุก
บางคนก็เริ่มเกี่ยวเนาะ คือทางน้องเว็บนี่ก็ใกล้ได้เด้เนาะ
แม่น เห็นเพิ่นเกี่ยวแล้วน้องแวบ
โอ้ไวด้วยซะเนาะเอา
โดย เห็นเพิ่นเกี่ยวสองมื้อแล้วนะ
มันอยากตกได้ผลบ่นี่นะทั้งบ่บุญมันบุญสารวันว่าอยู่เซโปนฝนตกแห้งมื้อนี่
แม่น โดย
เดี๋ยวมันผอยลงมาพี่แหละ ก็บ่แน่เด้เบิ่งนำกัน
มื้อเช้านี่ตกแถวนี้หักบ่แห้ง
อันสายไฟนี่ดึงมาแต่พุ่นบ่
แม่นอะต่อนำน้องหมอ แล้วเฮือนครัวแล้วก็
มันก็แห้งอยู่บ่
บ่ได้แห้งใด
ไฟอยู่นอกแบบซี่ถ้าสิเก่านี่บ่ได้แห้งปานใดเด้
แม่น
ตัดกระเบื้องตัดหยังนี่ก็ บางเทื่อก็ พวกเชื่อมลวดเชื่อมหยังนี่ก็บ่ได้แห้งพอปานใดเด้
บ่ได้แห้งตอนเทื่อหนึ่งกบอันนั้นน่ะอ้ายอันปาดไม้สร้างอะตายเทื่อหนึ่งไผบ่แห้ง
มันก็ตกคืนได้เนาะ
แม่น
โอ
สองเทื่อเทื่อห้นึ่งไผสดอันน่ะ ปลั๊กไฟน้องหมอ มันบ่แห้ง
แบบว่าหมูแห้งเนี่ยเครื่องมันตีกลับนะเนาะ
แม่น
สลายก็สิเป็นจังซั่นแหละพอมันอยู่นอกบ้านคันอยู่ในบ้านน่ะมีมันมอเตอร์ใหญ่เด้เนาะมีหม้อแบง
โดย
โอ้
<coughs> แล้ว
อันนี้เนาะ
แล้วก็ <coughs> ปลดแล้วบัด แล้วเฮ็ดเฮือนครัวแล้วก็ปลด
ต้องใช้ไฟแน่เนาะ
โดย
เอาบาดนี้เนาะ ทางอัน แม่น้องเบิ้ลได้ใช่เพิ่นมาดิ้นมาหยังนำอยู่บ่ช่วงนี้นะ
<coughs> เพิ่นไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
ว่าสิเข้าไปหารถโทรบ่ติดรถบ่กล้าบ่สิ <laughs> เลยบ่เข้าไป
บ่โทรศัพท์เพิ่นมันจักเป็นหยังเฮาโทรก็บ่ได้
เออ
เห็นเพิ่นว่าเห็นมาเฮ็ดเวียกซอยมื้อน่ะโทรศัพท์แตกตายแล้วเพิ่นว่า
อ๋อเราว่าโทรศัพท์ตายแล้ว
โดย
โอ้พอจังว่า
บัดได้บัดบ่หั้นน่ะ
เนี่ยน่ะเบิ่งสิโทรเบิ่งก่อน ว่าสิเข้าไปหาเรา
โอ้
ยันว่าเวลาเราบ่ค่อยอยู่น่ะ
แม่นเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ บ่จักมื้อได้ก็เพิ่นบอกให้เฮาเอากุ๊บมาให้อยู่เพิ่นว่าไปจ้างเกี่ยวข้าวเพิ่น
เนาะ
ท่านโทรหาบ่สามารถติดต่อได้ เพื่อส่งข้อความเสียงกด 1
โทรศัพท์แล้วบางทีก็ได้บางทีก็บ่ได้โทรศัพท์แล้ว
ปิดเครื่องได้แบบนี้เนาะ
ปิดเครื่อง
หรือว่าปิดสัญญาณบ่เนาะ
ปิดเครื่อง
โทรศัพท์เราก็บ่ดีปานใดแหละตอนเบิ่งตอนนั้นก็
แม่น
มื้ออันนั่นเราก็มาขึ้นเฮือนขึ้นศาลจนแล้วจนทั่วอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าตอนบ่เสียงมานั่นสวยเนี่ยเลยบ่ได้เห็น
เพิ่นเมื่อแล้วมื้อ เพิ่นรับจ้างเกี่ยวข้าวคุมื้อ
ไปตลอดเนาะเราก็เนาะ
โดย
โอ้กินข้าวกินน้ำก็เลยสร้างเด้อ
ยังบ่ทันอยาก
ฮะ วนบ่
นี่
<laughs> ยังบ่แล้วนะเด้งก่อนบ่
เพิ่นเร่งเด้
อ้าวเนาะสร้างนี่ก็ถือว่า สามชุดเด้คันสิเว้านี่ก็เนาะสามสร้างบ่ได้นี่เฮือนเรานี่
โดย
คือบ่อยากเข้า เมื่อเจ้าต้ามันเป็นคือบ่อยากเข้าหรือเป็นอะไร
มีแต่จะเฮ็ดเวียกบ่
เรียกลายโพด
เฮ็ดเวียกหลายเพราะเข้าก็บ่ยากบ่ เอาซะเนาะคันบ่กินข้าวก็เบิ่งก่อนไปเอาขนมมาให้ก่อนพอได้เฮ็ดเวียกแล้วก็ย่ำไปนำ <laughs> เนาะเอา
อยู่บ่แล้ว ไม่มี
ปูนมันโบกอันนี้เนาะ
โบก
แม่น
เอาชาน้องตาเนี่ย
โดย
แบ่งสร้างให้ละเพิ่นกินน้ำ
ขอบใจเด้อ
พอได้มีแฮง
โดย
พาเข้าไปเบิ่งแหน่ห้องครัวน่ะนี่ได้นี่เนาะ
โดย
โอ้ ได้แต่ซองเบิ่งซื่อๆกินนี่กะ โอ้ แล้วนี่เนาะมีฮอตเคาน์เตอร์อันนี้เนาะโอ้
ขนม
เอาซีม
บ่เสียงซื้อมาต้อน
กิน เออ
<laughs> ก็บ่ได้เลขหกตัวร่ำรวยกว่าเก่าขอบใจบ่เสียง
เอา เออ
ถือเลขหกตัวโอ้ หักแล้ว
ผ่อนเย็นๆแล้วเนาะ
เออ <laughs> เนาะ กำลังทาสีเนาะอันห้องน้ำนี่ก็แม่นปรับใหม่ตกแต่งใหม่ด้วยนะเนาะ
แม่ย้ายประตูด้วย
โดย
โอ
บ่เสียงแต่ที่ประตูอยู่ด้านนั้นแก้แต่ว่าย้ายมาด้านนี้
้ เรื่องแบบนี้เนาะ โอ้โล่งคักเนาะเข้ามาในพี่นี่
โล่งเย็นเนาะ
เพราะว่าเราหุงไปเลยเด้เนาะ
แม่มันเย็นทางนี้
คักๆแบบนี้ อัน ไม่อันนี้นี่ สร้างซื้อเอาบ่อันตะ ไม่แน่มัน
เออ ซื้อ
บ่ได้แม่นไม้สำเร็จรูปบ่
บ่น่ะ
ไม่เป็นหมัดแบบอันบ่เสียงชื่อหัดแบบอะเด้
ไม่เป็นหมัดหั้นเด้ ไม่เป็นหมัดซื้อแล้วมาปัดเอาเองเด้
อ๋อมันเป็นมัดที่ว่ามัดละแสนหั่นบ่เอ้ย
ว่ามันละแสนบ่เรือน 60 มันละแสนว่าเออหนแสนเด้อเนาะ
มัดละแสนเอาซื้อ แสนนี่เด้
อืม
เออมันแล้วบ่เสียง
โอ
ปัดเอาได้มันจัง้คายแน่ฉันเป็นขน
แบบซื้อมาแล้วก็มาคัดเอาบ่
แม่น
คัดตกแต่งเอาเนาะ
โดย
เออมันก็คักกว่านี้เนาะ
เอาลูกมุงคัดเอา
เนาะทาสีแล้วคักแล้วก็ ดึงสายยางมาโลดบาดนี่ สาดโลด
ล่างเลยติ
เออแม่นนั้น
ได้ไฟฟ้า
ลืมไปเนาะ
ไฟยังไม่มี
บ่มี
บ่ได้ห้ามเอา
อัน ไหลบ่มีเนาะ
โดย
ลืมไป
ห้ามเอาแล้วไอ้ล่างแล้วบัด
ห้ามคัดเอาก่อนบัดคนเฮาไฟเฮ็ดจังละ
แล้วก็ถู
มันแห้งก็คักก่อนซั่นก็เนาะ
โดย
มาขัดมาหยังล่าง ถู เนาะสำสิว่างแถวนี้ก็เนาะนี่
โดย
ว่างแบบนี้สบาย
กว้างขวางเลย วางกับข้าวกับน้ำ ใต้ตารางใต้พื้นนี่ก็ โอ
เอาไว้หม้อก็ได้ไว้อันเข่งหม้อถ้วยเนาะอยากห่อพื้น
้ เนาะ เนาะเดี๋ยวเพิ่นบัดแล้วเพิ่นแล้วเพิ่นจังสิจัดแจงเอาเองดอกเนาะ
โดย
มงคุทางกะละมังสิห้อยไว้ใส่กันนั่นอยู่ดอกบาดนี้
ถ้าสร้างเพิ่นแล้วหมดแล้ว
แล้ว
ล้างก่อนแล้วมัน
เออล่างบ่
ล้างได้เฮายอมน้ำมาแล้วก็แบบห้ดแล้วก็ถูซะก่อนแล้ว
โอ ย สิบ่เมาซะบ่บาดนี้
เออก็ <laughs> คอยเฮ็ดไป <laughs> บัดลูกอยู่แล้วก็ญาติเฮ็ด
เออ
มันยังบ่ว่างสร้างเพิ่นแล้วทั่วหมดพู้นแหล้วบัด
อืม
จังปัดกวาดอนามัยจับเจือบัด
อืม เหลือแต่ซ้ำนี่เนาะเราจะหามาใส่ใหม่เนาะ
โดย
เราเติมมาอีกหน่อยนึง
บ่พอ
มันแล้วแหละ QC เนาะ
คิวบ่บ่เสีย
คิว
เฮาจะไม่กินได้
สีน้ำไปแน่คันสีประตูแห้งคนสิเนาะ
แต่ว่ามันดีแต่ว่ามันนั่นน่ะเนาะคันคือสีน้ำมันนี่พอแห้งเนาะ
แม่นสีน้ำมันแห้งเหม็นได้บ่เสีย
ยังสีคิวแห้ง สีทันเนอร์นี่พวก นี้สีน้ำเนี่ย
สีน้ำนี่
เนาะสมว่าสร้างเลยดอกโคตร โอ้
มันจะสูบ
แน่ดอกเนาะ มื้อนี้
ทานี่เสมอกับมันก็เป็นของนะ สีกันนะ
แม่นแหละ ให้แล้วแล้วมื้อนี้เนาะ
เอาไปเยอะแล้วเลย
<laughs>
เร่งที่จะเกี่ยวเข้าแล้วได้
แล้วแล้วเลิกกะยาได้เมื่อก็จนฮอดเที่ยงคืนหมดแล้วใต้ไผใช่อยู่นี่แล้วแหละ
นี่ชีวิตหลักฐานใช่ไหม
<laughs>
รถใหญ่ใช่ไหมรถจักรเต้วๆมัน
เออ แม่นั่นแหละ
นะ
จากนี่โยอยู่บ้าน50-60 โล ใช้เวลาประมาณสักมุ้งนี่มานี่ง่าย
6:30
มาฮอดพี่ได้ใช่
มาฮอดนี่8 โมง
2 ชั่วโมงเนาะ
แล่นซ่านะย่านนะ
ว่าแล้วไปเฮาเล่นเรื่อยๆเนาะ
แล่นเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
กล้าแล่นโลก80โลกไว้
<laughs> รถจักรช่ำเนาะรถใหญ่ยังว่าขาย80กันเนาะ
ทางเด้สัตว์อยู่ อะไรแนวข้าง
เสาพวกนี้เนาะบัดนี้
โดย
ใช้งานยังเฮ็ดได้ หลายอย่างเลยนี่เนาะ
โดย
เสาพวกเขียนพวกนี้ แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเมื่อไรอยู่ใส่กันเดี๋ยวนี้กัน ลังบุกเบิกแหละ
เกี่ยวแล้วบอกว่าสิ
ยังเอ้ยยังอยู่ ยังเขียวอยู่ <laughs> โอ้ยเอาซองทางนี้ ใช่แล้วเนาะ
นี่คือปูนมัน
ทาสีนี่เสื้อผ้านี่เนาะ ตอนที่ว่าก็ลงทุนแล้วนะตัวนี้นี่ <laughs> เนาะ เอาเนาะเด้ง มื้อนี้แล้วมื้อนี้สร้าง นั่นก็แล้วเนาะ
แล้วโบก
หาซะเนาะเดินทางก่อนบัดนี้ไปหาทางน้องแวบก่อน
ฮะ โดย
จักเพิ่นสิอยู่บ่อยู่แล้วนั่นกัน
ยันไปโรงเรียนอยู่
ไปโรงเรียนนั่นแต่เก่าเนาะ
โดย
ไปเยี่ยมยามเราอีกทีหนึ่งก่อน ป้าสายช่างเด้อกลับก่อนเด้อ กลับก่อนเดินทางก่อนบัดนี้ไปพุ่นละให้เวียกต่ออีกก่อน
โดย
เอาทางน้องต้านำเด้อกลับก่อนบัดนี้
โดยโดยโดยสบายดีเดินทางปลอดภัยเด
โอ้ย้
อ
เนาะ โอ้เนาะทางนั้นนอนยังบ่ทันตื่นอยู่เนาะ แล้วนี่พี่น้องทุ่มอยู่กระโตแล้ว <laughs> เอาเนาะ เยี่ยมยามมาเบดเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อสุดท้ายว่าทางสร้างๆเพิ่นเร่งพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้เมื่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ในการต่อเติมก็น่าจะเบิดละบัดนี้พี่น้องเนาะ คอยปรับปรุงเคลียร์เอาบัดนี้ สถานที่เคลื่อนซานลันเป็ดเนาะ โอ้หันไปทางนั้นกันเนาะทางน้องโมขึ้นแต่หลังคาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อยากสิเป็นจังใดเนาะยังบ่ทันได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นจักเทื่อนานแล้วนี่ก็ ไปเนาะตามนั้นละทางพ่อน้องเปลวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณ พี่น้องเนาะคือเข้าคือเดิมพี่น้องเขามาหับมาสมเป็นกำลังใจให้ ตลอดมาเลยพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวย สุขกายสุขใจนะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี